สวัสดีครับ พี่ปื้มมาที่ไหนครับวันนี้ มาวัดไพรพัฒนา มาไหว้หลวงปู่สวงใช่ไหมจังหวัดศรีสะเกษก่อนกลับบ้าน
เจอกุ๊กไก่
มีกุ๊กไก่ด้วยไปดูกุ๊กไก่กันดีกว่า ก่อนเข้าไปไหว้พระเจอกุ๊กไก่ด้วยไปดูกุ๊กไก่กัน
มีกองด้วย
นี่กุ๊กไก่กุ๊กไก่อย่าหนีไปไหนนะ หาพี่ปื้มหน่อยกุ๊กไก่ นู่นกุ๊กไก่รูปปั้นก็มีพี่ปื้มดูสิ นี่กุ๊กไก่ตัวใหญ่ ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลย รูปปั้นเณรน้อยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม รูปปั้นเณรน้อย น้ำพุอยู่ในไหเหรอ มีน้ำพุอยู่ในไหใช่ไหม มีน้ำพุอยู่ในไหด้วย มะละกอลูกใหญ่อ่ะพี่ปื้มดูดิ มีหวยบอกด้วยเนี่ยมีมะละกอมีหวยให้ด้วย ครับเดี๋ยวพี่ปื้มจะพาไปดูกุ๊กไก่ตัวใหญ่ เข้าไปดูด้วยกันเลย ไปพี่ปื้ม เราต้องผ่านตู้ฆ่าเชื้อก่อนนะ ผมมีควันด้วย นี่ไงโอ้ยมองไม่เห็นเลย นี่มีเสื้อ มีเสื้อขายด้วย นี่ไงกุ๊กไก่ตัวใหญ่ กุ๊กไก่ตัวใหญ่มากเลย โอ้ไก่เต็มวัดเลย ตอนนี้เราต้องรอคิวเข้าวัดใช่ไหมพี่ปื้ม เข้าได้แล้วครับ ไปเลย
โรคระบาด
ตอนนี้เราจะ
ไม่ทราบว่าท่าน
ลอดหลวงปู่สวงใช่ไหม
แล้วก็ให้หนึ่งรอบนะอย่าเกินนั้นนะจ๊ะขอให้ทุกท่านมีความซื่อตรงมีความมีสัจจะ
ไป
นะ เดินหนึ่งรอบให้ดูว่า
เดินลอดขอพรนะ
ใจเย็นขอพรก่อนแล้วก็เดินรอบวัดเลยนะ
อันนี้เราลอดเสร็จแล้วเราออกมาดู ดูอะไรครับเนี่ย
ลูกกุ๊กไก่
กุ๊กไก่เต็มเลย เมื่อกี้เราไป ลอดหลวงปู่สวงมาใช่ไหม นี่กุ๊กไก่เต็มเลย โอ้โหมีทุกไซส์เลย นี่กุ๊กไก่สีทองกับสีเงิน มีพญานาคด้วยพี่ปื้ม
ไปดูปลา
ดูปลาที่ไหนล่ะมีปลาหรือเปล่า ไปดูกันมีปลาไหม ในนี้เหรอ มีปลาไหม โอ้มีปลาตัวเล็กๆอะปลาอะไรไม่รู้อะเฮ้ยพอเจอจระเข้ มาดู ระวังนะ เด็กๆระวังนะจะโดนจระเข้กินนะ ยังไง ระวังนะจระเข้จะกิน จะกินตับ นี่ไง จระเข้ รูปปั้นจระเข้ <laughs> เออพี่ปื้มกลัวเลยเมื่อกี้ใช่ไหม
กลัว
เฮ้ยพี่ปื้มกลัวเลย นี่จระเข้เหมือนกันใช่ไหมพี่ปื้มจระเข้เหมือนกันเลยเนี่ยจระเข้หางขาดมีเป็ดน้อยด้วย แล้วนู่นล่ะที่พ่นน้ำอยู่ตัวอะไรอ่ะ พญานาค พญานาคพ่นน้ำพี่ปื้มร้อนเหงื่อแตกเลยมีอะไรเนี่ย มีดอกบัวกับปลาสวยมากเลย
อุ้ยกบ
โอ้มีกบด้วยนู่นเพื่อนๆเห็นกันไหมกบใช่ไหม ข้างบนล่ะพี่ปื้มข้างบน ข้างบนข้างบนหินนู่นน่ะนี่มองทางนี้สิ อะไรอ่ะนกนกฮูกหรือเปล่า โอ้มีนกฮูก
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาหางนกยุงหรือเปล่า
ปลาหางมันทวงเปล่า
ตอนนี้กำลังกลับกันแล้วพี่ปื้มเนาะถวายสังฆทานแล้ว
จะได้เดินทั่วๆไง
มีช้างด้วยช้างตัวใหญ่เลย
ช้างสองตัวเลย
มีช้างสองตัวเลยช้างสามเสียนหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ช้างสามเสียนไหม นี่ช้างสามเสียนด้วยมีช้างมีสามหัวเลยตอนนี้พี่ปื้มอยู่บนรถแล้วจะกลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านดึกเนาะ
ครับ
เตรียมตัวกลับบ้านกันครับ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ